สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านสบายกันดีนะคะ วันนี้พี่ ladda จะมาทำอาหารให้น้องหมากินค่ะ ก็มานั่งขอกินข้าวค่ะ
ชิดดาวครับ พ่อพ่อไหนนี่ พ่อพ่อไหนนี่ อันนั้นเดี๋ยวพ่อพ่อ จะเป็นไก่งวง แล้วก็เริ่มถ่ายให้ดูค่ะนี่นะคะ จะเป็นไก่งวงนะคะ แล้วก็จะใส่ เขาเรียกว่า พีนะจ๊ะ ถั่วหวานๆนะจ๊ะ มิถั่วหวานๆเนาะ นี่นะคะถั่วแบบนี้ค่ะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ถั่ว ทำแบบง่ายๆมากเลยจ้ะ ถั่วใส่ค่ะ แล้วก็คนๆค่ะ ก็เอามาให้น้องหมากินกับข้าวนะจ๊ะเนาะ ไก่งวงค่ะ ต้มให้สุกก่อนนะคะ นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหมานี่จะทานอาหารดิบได้นะคะ เนื้อดิบอะไรอย่างนี้ก็ จะเป็น อาหารของน้องหมา เป็นอาหารดิบได้นะคะ แต่นี่เราจะ เขาเคยกินสุกมาแต่เล็กแต่น้อยแล้วก็ ให้กินสุกได้ ก็เอาน้ำใส่ด้วยเขาจะได้ มีน้ำซุปหวานๆจ้ะ ขณะที่น้องหมารอให้อาหารเย็น พี่ ladda ก็จะมาดื่มมะนาวรอเหมือนกันค่ะ ดื่มน้ำมะนาวจ้ะ ตอนเช้าๆเนาะ จะดื่มแบบเย็นหรือดื่มดื่มแบบอุ่นก็ได้ค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ กินทีละนิดละหน่อยให้มันถึงสองลูกนะจ๊ะเนาะ ก็จะมี ประโยชน์ต่อร่างกายเรา ช่วยเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีเลยจ้ะ จากนั้นก็เติมน้ำอุ่นลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวอร่อยอร่อยตอนเช้าๆค่ะ อืม ชื่นใจค่ะ ส่วนอาหารที่เหลือ ของน้องหมา เก็บไว้ให้เขา กินตอนเย็นค่ะ หมาก็น่าสงสารเหมือนกัน อยากกินอะไรอร่อยอร่อยเหมือนเราเนาะ แต่บางครั้งยายก็เอาอาหารกระป๋องให้เนาะน้องหมาเนาะ เสร็จแล้วยายก็จะปิดไว้เนาะให้เย็นก่อน เย็นก่อนค่อยปิดไว้ แล้วใส่ตู้เย็นไว้ให้น้องหมาค่ะ แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ ladda ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ